แปลประโยคเก่งหนังสือธรรมบทภาคที่ 1 เรื่องแห่งบุรุษผู้ฆ่าซึ่งสุกรชื่อว่าจุนทะ หน้า 116 ตั้งแต่โสกิระปัญจปนาสะวสานิสูกเรวทิตวาขาทันโตจะวิกีนันโตจะชีวิตังกเปสิเป็นต้นไป กิระได้ยินว่าโสจุนโทนว่านายจุนทะนั้น วทิตวาฆ่าแล้วสูกเรซึ่งสุกรทั้งหลาย ขาทันโตเคี้ยวกินอยู่จะด้วย วิกีนันโตขายอยู่จะด้วย กเปสิสำเร็จแล้วชีวิตตังซึ่งชีวิต วสานิสิ้นปีทั้งหลายปัญจปนาสะ55 โสจุนโทนว่านายจุนทะนั้น อาทายะถือเอาแล้ว วีฮีซึ่งข้าวเปลือกทั้งหลาย สกเตนะด้วยเกวียนคันตวาไปแล้วชนะปะทางสู่ชนบท ชาตกกาเลในการแห่งมหาชนหิวแล้ว กีนิตวาซื้อแล้ว คามสูกระโปตเกซึ่งสุกรตัวลูกน้อยของชาวบ้านทั้งหลาย วิหินาด้วยข้าวเปลือก เอกนาลิทวินาลิมเตนะ อันมีทนานหนึ่งหรือทนานสองเป็นประมาณ สกตังยังเกวียนปูเรตวาให้เต็มแล้ว อาคันตวามาแล้ว ปริคิปิตวาล้อมแล้วสกัดฐานังซึ่งที่แห่งหนึ่ง วชังวิยะราวกะว่าคอก ปัจฉานิเวสเนในภายหลังแห่งที่เป็นที่อยู่ โรเปตวาปลูกแล้ว นิวาปังซึ่งผัก ตถฐาเนในที่นั้นเอวะนั่นเทียว เตสังสูกระโปตกานังเพื่อสุกรตัวลูกน้อยทั้งหลายเหล่านั้น เตสุสูกระโปตเกสุ ครั้นเมื่อสุกรตัวลูกน้อยทั้งหลายเหล่านั้น ขาทิตวาเคี้ยวกินแล้ว นานาคัจเฉซึ่งกอผักต่างๆทั้งหลาย จะด้วย สรีระวรัญชัง ซึ่งคูดแห่งสรีระจะด้วย วัทิเตสุเจริญแล้ว อัตตาอันว่าตน ยังยังสูกรังมาเรตุกาโม ขีดกาโมเป็นผู้ใคร่ มาเรตุงเพื่ออัน ยังยังสูกรัง ยังสุกรตัวใดๆ มาเรขีดให้ตาย ยังยังสูกรังมาเรตุกาโม เป็นผู้ใคร่เพื่ออันยังสุกรตัวใดๆให้ตาย โหติย่อมเป็น พันธิตวาผูกแล้ว ตังตังสูกรังซึ่งสุกรตัวนั้นๆ อาลาหะเนในที่เป็นที่นำมาฆ่า กัตตวากระทำนิจลังให้เป็นสัตว์มีความไหวออกแล้ว โปเทตวาทุบแล้ว จตุรัสสมุขเรนะ ด้วยค้อนอันมีเหลี่ยมสี่ สรีระมังสัสสะอุทุมายิตวา พหลภาวัตถัง ขีดภาวัตถังเพื่อความที่ สรีระมังสัสสะแห่งเนื้อแห่งสรีระ อุทุมายิตวาพหละขีด เป็นของพองหนาขึ้นแล้ว สรีระมังสัสสะมัทุมายิตวาพหละภาวัตถัง เพื่อความที่แห่งเนื้อแห่งสรีระเป็นของพองหนาขึ้นแล้ว ยตวารู้แล้วอิติว่า อยังสูกโรนว่าสุกรนี้พหละมังโสเป็นสัตว์มีเนื้อหนาชาโตเกิดแล้วอิติดังนี้ วิวริตวาเปิดแล้วมุขขังซึ่งปากทัตวาให้แล้วทันดกังซึ่งท่อนไม้ ทันตันตะเรในระหว่างแห่งฟัน อาสินจติย่อมเท อุณโหทกังซึ่งน้ำอันร้อน ปกุฏฐิตังอันเดือดพล่านแล้ว มุขเขในปาก โลหนาลิยาด้วยทนานอันเป็นวิการแห่งโลหะ ตังอุณโหทกังอันว่าน้ำอันร้อนนั้น ปวิสิตวาเข้าไปแล้วกุชิยังในท้อง ปกุฏฐิตังเดือดพล่านแล้ว อาทายะพาเอาแล้วกรีสังซึ่งอุจจาระ นิคมิตวาออกไปแล้ว อโทภาเคนะโดยส่วนเบื้องต่ำกรีสังอันว่าอุจจาระโถกังหน่อยหนึ่งอัฐิมีอยู่ ยาวะเพียงใด อาวิลังเป็นของขุนมัวหุตวาเป็น นิคมติย่อมไหลออกตาวะเพียงนั้น อุทะเรครั้นเมื่อท้องสุดเทสะอาดแล้ว ตังอุณโหทกังอันว่าน้ำอันร้อนนั้น อัจฉังเป็นของใสอนาวิลังเป็นของไม่ขุ่นมัว หุตวาเป็น นิคมติย่อมไหลออก อัฏฐาครั้งนั้น โสจุนโทนว่านายจุนทะนั้น อาสินจติย่อมเทอุทกังซึ่งน้ำ อวเสสังอันเหลือลง ปิทิยังบนหลังอัสสะสูกรัสสะของสุกรนั้น ตังอุทกังอันว่าน้ำนั้น กาลจำมังยังหนังอันดำ อุปาเตตวาให้ลอกแล้วคัจฉติย่อมไหลไป ตะโตในลำดับนั้น โสจุนโทนว่านายจุนทะนั้น โลมานิยังขนทั้งหลายชาเปตวาให้ไหม้แล้ว ตินุกายะด้วยคบเพลิงอันเป็นวิการแห่งหญ้า ชินทติย่อมตัดศีสังซึ่งศีรษะอสินาด้วยดาบ ตินเหนะอันคม โสจุนโทนว่านายจุนทะนั้น ปฏิคเหตวารับแล้วโลหิตังซึ่งเลือดปัคครันตังอันไหลออกอยู่ ภาชเนนะด้วยภาชนะ มัทธิตวาขยำแล้วมังสังซึ่งเนื้อโลหิเตนะด้วยเลือด ปจิตวาปิ้งแล้วนิสินโนนั่งแล้ว ปุตตธารมัชเชในท่ามกลางแห่งบุตรและทาระ ขาทิตวาเคี้ยวกินแล้ววิกีนาติย่อมขาย มังสังซึ่งเนื้อเสสังอันเหลือตัสสะจุนทัสสะเมื่อนายจุนทะนั้น กัปเปนตัสสะสำเร็จอยู่ ชีวิตัง ซึ่งชีวิต นิยาเมนะ โดยทำนอง อิมินา นี้ เอวะ นั่นเทียว วัสสานิ อันว่าปีทั้งหลาย ปัญจปัณณาสะ 55 อติกันตานิ ก้าวล่วงแล้ว ตถาคเต ครั้นเมื่อพระตถาคตเจ้า วสันเต ประทับอยู่ ทุรวิหาเน ในวิหารอันใกล้ ปูชา อันว่าการบูชา วัตถุนา ด้วยวัตถุ ปุพพมุตถิมัตเตนะ อันสักว่ากำแห่งดอกไม้ วาหรือว่า กตชุมมัตตภิกขาทานัง อันว่าการถวายซึ่งภิกษามีทัพพีเป็นประมาณ วาหรือว่า ปุญญังนามะ ชื่ออันว่าบุญ อัญญังกิญจิ อะไรอะไรอื่น นะอโหสิ ไม่ได้มีแล้ว เอกทิวสังปิ แม้ในวันหนึ่ง อัฏฐะ ครั้งนั้น โรโค อันว่าโรค อุปัชชิ เกิดขึ้นแล้ว สรีเร ในสรีระ อัสสะจุนทัสสะ ของนายจุนทะนั้น อวีจิมหานิรยสันตาโป อันว่าความร้อนพร้อมในนรกใหญ่ชื่อว่าอเวจี อุปัฏฐหิ ปรากฏแล้ว จุนทัสสะ แก่นายจุนทะ ชีวันตัสสะ ผู้เป็นอยู่ เอวะ นั่นเทียว อวีจิสันตาโปนามะ ชื่ออันว่าความร้อนพร้อมในนรกชื่อว่าอเวจี ปริราโห เป็นความเร่าร้อน พินทนสมัตโถ อันสามารถเพื่ออันทำลาย อักขีนิ ซึ่งนัยน์ตาทั้งหลาย ปุคคลัสสะ ของบุคคล ทัตวาโอโลเกนตัสสะ ผู้ยืนแลดูอยู่ โยชนะสเต ใน 100 แห่งโยชน์ โหติ ย่อมเป็น จะ จริงอยู่ เอตังวจนัง อันว่าคำนั่น อิติ ว่า อวีจิสันตาโป อันว่าความร้อนพร้อมในนรกชื่อว่าอเวจี ภริตวา แผ่ไปแล้ว โยชนะสตัง ตลอด 100 แห่งโยชน์ สมันตา โดยรอบ ติฏฐติ ย่อมตั้งอยู่ สัพพทา ในกาลทั้งปวง อิติ ดังนี้ ภควตา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า วุตตังปิ แม้ตรัสแล้ว ปนะ อนึ่ง อุปมา อันว่าความเปรียบ อยังนี้ อิติ ว่า มหาราชะ ดูก่อนมหาบพิตร ปาสาโนปิ แม้อันว่าแผ่นหิน กุฏาคารมัตโต อันมีเรือนยอดเป็นประมาณ ปุคคเลนะ อันบุคคล ปักขิตโต ใส่เข้าแล้ว นิรยะอักขิมหิ ในไฟนรก คัจฉติ ย่อมถึง วิรยัง ซึ่งความย่อยยับ ขเณนะ โดยขณะ ยถา ฉันใด ปนะ ส่วนว่า นิพพตสัตตา อันว่าสัตว์ผู้บังเกิดแล้วทั้งหลาย เอตถะนิรเย ในนรกนั้น นวิลียันติย่อมไม่ย่อยยับ กัมมะพะเลละมาตุกุชิตา สัตตาอวิลียันตาวิยะ วิยะราวกะ สัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลาย มาตุกุชิคตาผู้อยู่แล้วในท้องของมารดา อวิลียันตาไม่ย่อยยับอยู่ กัมมะพะเลนะเพราะกำลังแห่งกรรม เอวังฉันนั้น อิติดังนี้ กัมมะพะเลนะมาตุกุชิคตาสัตตาอวิลียันตาวิยะ ราวกะอันว่าสัตว์ทั้งหลายผู้อยู่แล้วในท้องของมารดาไม่ย่อยยับอยู่ เพราะกำลังแห่งกรรมเอวังฉันนั้น อิติดังนี้ นาคเสนเถระอันพระเถระชื่อว่านาคเสน วุตตากล่าวแล้ว อัสสะอวีจิสันตาปัสสะ ปากติกะอคิสันตาปโต อธิมัตตตายะ ขีตายะเพราะความที่ อัสสะอวีจิสันตาปัสสะแห่งความร้อนพร้อมในนรกชื่อว่าอเวจีนั้น อธิมัตตะขีดเป็นสภาพมีประมาณยิ่ง ปากติกะอคิสันตาปโต กว่าความร้อนพร้อมแห่งไฟอันตั้งอยู่ตามปกติ อัสสะอวีจิสันตาปัสสะปากติกะอคิสันตาปโต อธิมัตตตายะ เพราะความที่แห่งความร้อนพร้อมในนรกชื่อว่าอเวจีนั้น เป็นสภาพมีประมาณยิ่ง กว่าความร้อนพร้อมแห่งไฟอันตั้งอยู่ตามปกติ